ค่ะก็สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่านนะคะ คุณพระเจ้าสำหรับวันนี้ ที่พระองค์ทรงโปรดประทานชีวิตที่ดียอดเยี่ยมสำหรับชีวิตของเราให้คุณโยเซฟอ่านพระวจนะที่ส่งเข้าไปนะคะ
เอเฟซัสบทที่สามข้อที่ยี่สิบ ขอให้พระเกียรติมีแด่พระองค์ผู้ทรงสามารถทำทุกสิ่งได้มากยิ่งกว่าที่เราขอหรือคิด โดยฤทธานุภาพที่ทำกิจอยู่ภายในเรา สองทิโมธีบทที่หนึ่งข้อที่หก เพราะเหตุนี้ข้าพเจ้าจึงขอเตือนความจำท่านว่าของประทานของพระเจ้าที่มีในตัวท่านโดยผ่านทางการวางมือของข้าพเจ้านั้นจงทำให้รุ่งเรืองขึ้น มัทธิวบทที่สิบสี่ข้อที่สิบห้าเมื่อเวลาเย็นแล้วบรรดาสาวกมาทูลพระองค์ว่าที่นี่เป็นถิ่นทุรกันดารและบัดนี้ก็เย็นลงมากแล้วขอพระองค์โปรดให้ฝูงชนไปเสียเถิด เพื่อพวกเขาจะไปซื้ออาหารสำหรับรับประทานตามหมู่บ้าน ฟิลิปปีบทที่สองข้อที่สี่อย่าให้ต่างคนต่างเห็นแก่ประโยชน์ของตนเองแต่จงเห็นแก่ประโยชน์ของคนอื่นๆด้วยโรมบทที่สิบห้าข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สามพวกเราซึ่งมีความเชื่อเข้มแข็งควรจะอดทนต่อข้อบกพร่องของคนที่อ่อนแอไม่ควรทำอะไรตามความพอใจของตนเอง เราทุกคนจงทำให้เพื่อนบ้านพอใจเพื่อประโยชน์ในการเสริมสร้างความเชื่อของเขาเพราะว่าพระคริสต์ไม่ทรงทำสิ่งที่พอพระทัยของพระองค์เองตามที่มีคำเขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่าคำพูดเยาะเย้ยของบรรดาผู้ที่เยาะเย้ยท่านตกอยู่แก่ข้าพระองค์ลูกาบทที่สิบสองข้อที่สี่สิบแปดแต่คนที่ไม่รู้แล้วทำสิ่งที่สมควรจะถูกเฆี่ยนก็จะถูกเฆี่ยนเพียงเล็กน้อยแต่คนที่ได้รับมากก็จะต้องเรียกเอาจากคนนั้นมากและคนที่ได้รับฝากไว้มากก็จะต้องทวงเอาจากคนนั้นมากครับ
ค่ะขอบคุณมากวันนี้ก็จะแบ่งปันในหัวข้อที่บอกว่ามากกว่าที่เราขอและคิดได้ในพระวจนะคำของพระเจ้าในเอเฟซัสบทที่สามข้อยี่สิบขอให้พระเกียรติจงมีแด่พระองค์ผู้ทรงฤทธิ์ทำสิ่งสารพัดมากยิ่งกว่าที่เราจะทูลขอหรือคิดได้ตามฤทธิเดชที่ประกอบกิจอยู่ภายในเราก็พระคัมภีร์ตอนนี้ก็บ่งบอกให้เราทราบนะคะว่าฤทธิเดชที่ทำงานอยู่ภายในเราเป็นฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์เราสามารถที่จะทำให้ฤทธิเดชนั้นทำงานเพื่อชีวิตของเราได้ทุกเวลาแล้วก็เพื่อที่จะอวยพรคนอื่นให้ฤทธิเดชของพระเจ้าทำงานผ่านเราเป็นความรับผิดชอบของเราที่จะใช้ฤทธิเดชที่พระเจ้าประทานมาเหนือเราประทานมาในชีวิตของเราประกอบกิจในชีวิตของเรานะคะ เพราะฉะนั้นฤทธิเดชนั้นอยู่ในวิญญาณของเราสองทิโมธีบทที่หนึ่งข้อที่หกกล่าวว่าอันของประทานของพระเจ้าซึ่งมีอยู่ในท่านโดยที่ข้าพเจ้าได้เอามือวางบนท่านนั้นขอเตือนว่าท่านจงกระทำให้รุ่งเรืองขึ้น เราจำเป็นจะต้องรับผิดชอบสิ่งที่พระเจ้าประทานให้กับเรา พระเจ้าต้องการให้เราพัฒนา พระเจ้าต้องการที่จะให้เราอวยพรคนอื่น ต้องการที่จะให้มันรุ่งเรือง รุ่งโรจน์ เมื่อเราดูตัวอย่างในหนังสือมัทธิวนะคะ เราก็เห็นตัวอย่างจากพระเยซูคริสต์นะ คนมากมายได้แห่ตามพระองค์ไป และพระองค์ทรงมีความสงสารพวกเขา และพระองค์ได้ทรงรักษาคนเจ็บป่วยมากมาย อย่างไรก็ตามนะคะ เมื่อถึงเวลาเย็นพวกสาวกของพระองค์ก็แนะนำให้พระองค์บอกให้ประชาชนกลับบ้าน อันนี้ก็คือเราก็ต้องระมัดระวังนะคะ สาวกก็ไม่รู้ตัว <laughs> ลิอาจไปสั่งพระเจ้า ลิอาจไปแนะนำพระเจ้านะคะ โอเค พระเจ้าก็ไม่ถือสานะ แต่พระเจ้าจะไม่ได้ทำตามคำสั่งของเราทุกอย่าง พระเจ้าก็เห็นแก่เราอ่อนกำลังมนุษย์อ่อนกำลัง พระองค์ก็หยุดเทศนา แต่พระองค์ก็จะมีวิธีของพระองค์ที่จะช่วยคนที่มาฟังพระองค์นะคะ นั้นฤทธิ์เดชของพระเจ้ามีมาก ใครที่ฟังมากก็รับมาก และใครที่เชื่อมากก็ได้รับสิ่งที่เราเชื่อมาก และพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่รับผิดชอบสิ่งที่พระองค์มี พระองค์ไม่ได้มาที่จะเก็บเอาไว้เพื่อตัวเอง แต่พระองค์เอามาเพื่อที่จะแจกจ่าย หมายถึงฤทธิเดชที่พระเจ้ามี พระองค์แจกจ่ายพระพรอวยพร ในมัทธิวบทที่สิบสี่ข้อสิบห้า ที่นี่กันดารอาหารนัก และบัดนี้ก็เย็นลงมากแล้ว ขอพระองค์ทรงให้ประชาชนไปเสียเถิด เพื่อเขาจะได้ไปซื้ออาหารรับประทานตามหมู่บ้าน พวกเขาขอร้องพระองค์ก็ดูสาวกก็เป็นห่วงนะคะ เนื้อหนัง แต่พระองค์ก็เป็นห่วงฝ่ายวิญญาณ ก็เป็นห่วงเหมือนกัน พระองค์ห่วงฝ่ายวิญญาณ เพราะว่าเรื่องฝ่ายวิญญาณมันสำคัญยิ่งกว่าเนื้อหนัง ถ้าเราได้พบพระเจ้าเหมือนมารีมาลธานั่นแหละ มาลธาก็กังวลเรื่องอาหาร เรื่องการต้อนรับ เรื่องเนื้อหนัง ก็ไม่ได้บอกว่าเราจะไม่รับประทาน เราจะไม่กินไม่ดื่ม เราจะไม่ได้ทำงานไม่ใช่นะคะ แต่พระเยซูก็รู้ว่าอะไรสำคัญกว่า เรื่องฝ่ายวิญญาณสำคัญกว่า ถ้าจิตวิญญาณของเราได้รับอาหารที่ดียอดเยี่ยม เราก็จะกลายเป็นคนที่ทำอะไรที่มากกว่า เราก็จะเป็นคนที่มีความสามารถ มีสติปัญญา มีฤทธิเดช มีพลัง เพราะว่าอะไรคะ ถ้าเราสะสมพระดำรัสของพระเจ้า เรากำลังสะสมอาหาร เรากำลังสะสมฤทธิเดช เรากำลังสะสมของประทาน เรากำลังสะสมสิ่งที่เหนือธรรมชาติ สิ่งที่เกินความสามารถ ก็คือพระวิญญาณของพระเจ้าก็จะทำงานมากยิ่งขึ้น เมื่อเรารับพระคำมาก เมื่อเรารับเรื่องฝ่ายวิญญาณเชื่อเรื่องฝ่ายวิญญาณเคลื่อน ลึกไปกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ ความสามารถของเราก็จะมาก เพราะว่ามันไม่ได้ใช่ความสามารถของเรา แต่มันเป็นความสามารถของพระวิญญาณ เพราะฉะนั้นเมื่อเราหิวกระหายมาก เราจึงได้รับมาก มากกว่าที่เราขอและคิดได้ นี่คือแนวความคิดของพระเยซูคริสต์ ซึ่งแตกต่างกับสาวก แต่พระองค์ก็ก็ไม่ได้ตำหนิอะไรเขา แต่พระองค์ก็บอกว่าพระองค์ก็จะเห็นแก่นะคะ ความเชื่อของเขาเห็นแก่ความอ่อนแอของเขา พระองค์ก็อนุโลมให้ พระองค์ก็ทำการอัศจรรย์ หลายครั้งเราคิดว่าเรามีความสามารถจำกัด แต่ถ้าพระเจ้าอยู่กับเราความสามารถของเราจะไม่จำกัด พระเจ้าจึงสอนสาวกในบทเรียนนั้นทันที สาวกคิดว่าแถวนี้มันไม่มีอาหาร ปล่อยประชาชนไปซะ เพื่อเขาจะไปหาซื้ออาหาร เราเป็นมนุษย์ก็เข้าใจสาวกที่เขาทำงานร่วมกับองค์พระผู้เป็นเจ้าก็คือพระเยซูคริสต์ เขาก็เป็นมนุษย์ธรรมดา เขาก็เลยมีความคิดแบบมนุษย์ เขาคิดถึงแต่ความจำกัดความเป็นมนุษย์ แต่พระเจ้าทำได้มากกว่าเราที่ขอและคิดได้ ในเอเฟซัสบทที่สามข้อยี่สิบ การอัศจรรย์หรือว่าเรื่องฤทธิเดชเรื่องเหนือธรรมชาติเกิดขึ้นได้กับคนที่มีความเชื่อ กับคนที่ใช้ฤทธิเดช กับคนที่เชื่อพระคำ กับคนที่ไปกับพระวิญญาณลึกๆ กล้าเชื่อกล้าจ่ายราคา กล้าที่จะทุ่มเท กล้าที่จะไว้วางใจพระเจ้า เพราะว่าเขารู้ว่าการลงทุนกับพระเจ้ามันไม่ได้เสียหาย มันไม่ได้สูญเปล่า มันไม่ได้เลื่อนลอย ทุกครั้งที่เราหว่านกับพระเจ้า ทุกครั้งที่เราลงทุนกับพระเจ้า ให้เราทราบว่าเราจะได้รับพระพร เราจะได้รับมากกว่าที่เราขอและคิดได้ และไม่เพียงเท่านั้นพระเจ้าก็ยังสอนให้เราที่จะใช้ฤทธิเดชของพระเจ้าในการดำรงชีวิต เพราะว่าพระวิญญาณเป็นใหญ่อยู่ในท่าน พระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่กับผู้เชื่อ พระองค์ก็เลยเป็นตัวอย่าง ให้รู้ว่าพระเจ้าไม่จำกัด เมื่อมีเหตุการณ์คับขัน มีเหตุการณ์ด่วนเหตุการณ์ร้าย หรือมีความต้องการความจำเป็น ให้เราใช้ฤทธิเดช ให้เรารับผิดชอบฤทธิเดชหรือความเชื่อที่พระเจ้าให้กับเรา เราต้องเข้าใจว่าพระองค์ให้ฤทธิเดชกับเราเพื่อทำสิ่งสารพัด มากยิ่งกว่าที่เราจะทูลขอหรือคิดได้ ตามฤทธิเดชที่ประกอบกิจอยู่ภายในตัวเรา ก็ให้เราที่จะรับผิดชอบฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทำงานอยู่ในตัวท่านด้วย ไม่เพียงแต่เราใช้ความสามารถของตัวเอง ไม่เพียงแต่เราใช้สติปัญญาของเรา เราจำเป็นจะต้องรับผิดชอบฤทธิเดชที่พระวิญญาณอยู่ภายในเรา ซึ่งเป็นของประทานของพระเจ้าที่อยู่ในเรา เราอย่าไปใช้แต่ความสามารถที่พระเจ้าให้เรามากกว่าที่เราขอและคิดได้ เมื่อเราต้อนรับพระเยซู เมื่อเรามีความเชื่อ เมื่อเรารับพระคำ เมื่อเราพัฒนาความเชื่อ พัฒนาของประทาน พระเจ้าต้องการให้เราที่จะใช้ฤทธิเดชนั้นใช้ของประทานนั้น ให้เราที่จะลุกขึ้นรับผิดชอบสิ่งที่พระเจ้าให้กับท่าน ขอเตือนว่าท่านจงกระทำให้รุ่งเรืองขึ้น อย่าเก็บไว้ อย่านิ่งเฉยเพิกเฉย เมื่อเราเรียนรู้จากพระคำของพระเจ้าว่าพระเจ้าประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่กับเรา ผู้ที่เป็นใหญ่อยู่ในเรา เมื่อถึงเวลาที่เราจะใช้ฤทธิเดชในการขับผี เมื่อผีมารบกวนเราก็ต้องขับ เมื่อถึงเวลาที่เราจะรักษาโรค เมื่อเราเห็นโรคภัยไข้เจ็บ เราก็ต้องลุกขึ้นรักษา เมื่อเราขาดอาหารหรือมีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจ เราจำเป็นจะต้องอาศัยฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการที่จะเรียกสิ่งที่ไม่มีให้มีขึ้นได้โดยความเชื่อ ไม่เพียงแต่ทำงานเราก็ได้เท่าที่เราทำ แต่เราต้องใช้ความเชื่อในการทำงานด้วย เราจำเป็นจะต้องพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์ และเราก็จะเห็นเราทำได้มากกว่าที่เราขอและคิดได้ เราจึงได้ยินคำพยานหลายๆคนว่าเมื่อเรามาพบพระเยซูเศรษฐกิจเราดีขึ้นสุขภาพเราดีขึ้น ปัญหาของเราเราก็ชนะมัน ขับผีก็ออกวางมือรักษาโรคก็ได้ เรามีแต่ชนะแล้วก็ชนะแล้วชนะอีกเพราะเราอยู่ในเส้นทางแห่งชัยชนะเพราะเรามีผู้ยิ่งใหญ่อยู่กับเราเรานะมาสายฤทธิเดชเรามาสายเหนือธรรมชาติไม่ใช่สายธรรมดาเพราะเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์ทำงานประกอบกิจอยู่ในเราให้เราตระหนักเรื่องนี้ถ้าเราคิดแบบมนุษย์ธรรมดามิติมนุษย์เราไม่ได้เคลื่อนแบบมิติสวรรค์เราก็จะได้เท่าที่เราทำได้เท่าที่เราเห็น นะคะแต่พระเจ้าต้องการให้เราเคลื่อนด้วยความเชื่อเคลื่อนด้วยฤทธิเดชเคลื่อนด้วยติสวรรค์อย่าไปเคลื่อนแบบมนุษย์ธรรมดาเมื่อเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์เคลื่อนในฝ่ายวิญญาณ ก็คือการที่เราเชื่อว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์มีฤทธิเดชและเป็นพระเจ้าพระเจ้าสถิตอยู่กับเรานะคะ เราเป็นมนุษย์ธรรมดาแต่เป็นภาชนะดินที่ธรรมดาแต่เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในเราและเรารับผิดชอบเราใช้ฤทธิเดชเราใช้ของประทานเราใช้ความเชื่อ เราเป็นช่องทางที่พระเจ้าจะปลดปล่อยฤทธิเดชของพระเจ้าออกไปอวยพรผู้คน เราเป็นช่องทางที่จะปลดปล่อยพระสิริและฤทธิเดชของพระเจ้าเป็นมือของพระเจ้าที่เหยียดออกเพื่ออวยพรผู้คนมากมายและเรานั่นแหละจะได้รับก่อน และพระเจ้าก็จะอวยพรเพราะนั้นพระเยซูจึงสอนสาวกทันทีเมื่อสาวกคิดแบบมนุษย์เมื่อสาวกคิดแบบเหตุและผลไม่ได้คิดแบบไม่ได้คิดแบบฝ่ายวิญญาณเราต้องใช้ความเชื่อเราต้องคิดให้สอดคล้องกับพระวจนะพูดให้สอดคล้องกับพระวจนะประพฤติปฏิบัติหรือมีภาคปฏิบัติโดยเชื่อในพระคำของพระเจ้าเราเชื่อว่าพระเจ้าทำได้มากกว่าเราที่ขอและคิดได้ ถ้าเรากล้าเชื่อ เราก็กล้าทำกล้าเชื่อพระคำพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะอวยพรเราในวันสะบาโตสองเท่าถ้าเราไม่หยุดวันอาทิตย์เราจะได้ไหมเราต้องกล้าเชื่อไม่ได้หยุดแบบโดยที่ไม่มีพระสัญญาเราหยุดโดยเราเชื่อฟังพระคำเรารักษาโรคไม่ใช่ด้วยความสามารถของเราทำแต่เรารักษาโรคด้วยความเชื่อเชื่ออะไรเชื่อพระคำ เราใช้ของประทาน เราเผยพระวจนะเพราะเรารู้ว่าพระเจ้าเป็นผู้ประทานของประทานนี้ให้กับเราเราจึงกล้าที่จะปลดปล่อยของประทานนี้เพราะฉะนั้นก็ขอให้เราที่จะเข้าใจของประทานที่เรามีและเรามีของประทานของพระเจ้าเพื่ออะไรเพื่อที่เราจะปลดปล่อยออกไป เพื่อที่จะรับผิดชอบเอาไป ใช้เอาไป ช่วยเหลือผู้คนเราไม่เพียงเก็บเอาไว้เมื่อเราได้ ไม่เพียงแต่เราเอามาชมเชยว่าเรามีแต่เราจำเป็นจะต้องใช้การใช้ของประทานเป็นการพัฒนาความเชื่อการใช้ของประทานเป็นการที่เราเชื่อฟังพระเจ้าการใช้ของประทานเรากำลังกระทำให้รุ่งเรืองขึ้น และเราก็จะเห็นสิ่งที่พระเจ้าทำมากกว่าความสามารถของเรามากกว่าเราขอและคิดได้ด้วยซ้ำไปนี่คือวิถีชีวิตของคนที่มีพระวิญญาณ มีของประทานมีฤทธิเดชพระเยซูสอนสาวกทันทีเลย มาเรียนบทเรียนพระองค์เป็นบรมครูที่มีอุปกรณ์ในการสอนได้ทันทีพระองค์มีสติปัญญาก็เลยสอนเรื่องที่เหนือธรรมชาติไม่ได้สอนให้เราใช้ชีวิตที่ปกติด้วยซ้ำไปพระองค์จึงกล้าทำจึงกล้าเชื่อจึงกล้าที่จะสอนฝูงชนมวลชนพระองค์เห็นแก่เขาหิวกระหายฝ่ายวิญญาณเพราะนั้นใครก็แล้วแต่ที่หิวกระหายฝ่ายวิญญาณพระองค์จัดให้พระองค์ก็จะให้ความสำคัญด้วย แต่พระองค์ก็ไม่ได้บอกว่าพระองค์จะไม่ห่วงเราอะไรที่เราให้พระเจ้าเกินนะคะพระเจ้าก็จะชดเชยพระเจ้าก็จะทำในสิ่งที่เหนือธรรมชาติให้กับเราไม่ต้องห่วงพระเจ้าจะโกงเราเรานี่แหละต้องระวังว่าเราจะโกงพระเจ้าไหมโกงเวลาเจ้าให้เราเท่าไหร่เราก็ยังเอาเกิน พระเจ้าให้เราเป็นนักบริหารนะคะทั้งบริหารเวลาทั้งบริหารทรัพย์ เราต้องบริหารโดยความเชื่อโดยการเชื่อฟังพระเจ้าโดยการที่เรารับผิดชอบในสิ่งที่พระเจ้าจะทำมากกว่าที่เราขอและคิดได้เพราะฉะนั้นการบริหารของเราต้องมีการเชื่อฟังด้วยคือฟังพระคำของพระเจ้าอย่าไป ทำตามกำลังที่เล็กน้อยแต่ทำตามพระคำของพระเจ้าพวกสาวกก็คงจะคิดว่าพระองค์เป็นผู้นำธรรมดา ไม่ใช่แต่พระองค์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าและพระองค์ทรงมีฤทธิเดชพระองค์ไม่เพียงแต่สอนเราแต่พระองค์จะมีการอวยพรเราด้วย พระองค์จะรับผิดชอบสิ่งที่พระองค์สอน เราเหมือนกันเมื่อพระเจ้าให้ฤทธิเดชกับเราในการที่จะกล้าใช้ความเชื่อกล้าใช้ของประทานแล้วก็ทำงานของพระเจ้าเต็มที่เต็มร้อยแล้วก็เต็มใจเชื่อเถอะพระเจ้าจะมีการอัศจรรย์ให้กับคนที่มีความเชื่อคนที่จ่ายราคาคนที่กล้าทุ่มกับพระเจ้า และก็เป็นเรื่องที่น่าประทับใจก็คือว่าแทนที่พระองค์จะให้ประชาชนกลับบ้านใช่ไหมพระองค์ก็บอกให้ฝูงชนนั่งลงบนพื้นหญ้าพระองค์ก็สั่งสาวกที่ขาดความเข้าใจในเรื่องฝ่ายวิญญาณขาดสติปัญญาที่มาจากเบื้องบนขาดความเชื่อก็เป็นเรื่องที่เขากำลังเคลื่อนแบบมนุษย์ธรรมดาเขาไม่ได้เคลื่อนตามที่พระเยซูพาเคลื่อน คือเขายังไม่กล้าที่จะไว้วางใจพระเจ้าสุดๆเมื่อพระเจ้าให้เราทำอะไร เราก็จะกล้าทำแบบสุดๆแล้วพระเจ้าก็จะเป็นพระเจ้าที่สำแดงพระองค์ท่ามกลางฝูงชนท่ามกลางชีวิตของเราพระองค์จะเป็นพระเจ้าผู้ทรงรับผิดชอบ ทุกสิ่งที่พระองค์ทรงสอนเราพระองค์สอนเรื่องฤทธิเดชพระองค์ก็ให้ฤทธิเดชพระองค์สอนเรื่องในการเลี้ยงดูพระองค์ก็จะเลี้ยงดูเราพระองค์สอนในเรื่องการรักษาโรคพระองค์ก็จะมีภาคปฏิบัติในเรื่องการรักษาโรคเรากล้าสอนไหมล่ะ เรากล้าจ่ายราคาไหมเรากล้าเชื่อไหม พระองค์สอนเรื่องของประทานพระองค์ก็ให้ของประทานพระองค์สอนเรื่องฤทธิเดชพระองค์ก็จ่ายฤทธิเดชให้กับเราก็ขอให้เราที่จะพระเจ้าต้องการให้เราที่จะเปิดใจของเราที่จะรับฟังถ้อยคำที่พระองค์ทรงสอน นะคะสิ่งที่พระเจ้าตรัสกับเราเราอย่าเอาความจำกัดของเราไปควบคุมพระคำของพระเจ้าไปปัดพระคำของพระเจ้าออกแล้วเราก็ไปทำหน้าที่แทนพระคำของพระเจ้า ไม่ได้ เราต้องกล้าที่จะเชื่อฟังพระคำ เพราะว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่ แล้วพระองค์ก็เลยสั่งให้สาวกนั่นแหละ มาลิอาจสั่งพระเจ้า พระเจ้าก็เลยสั่งสอนให้รู้ว่าการดำเนินชีวิตของคุณกับของพระเจ้าเนี่ยคนละมิติ คนที่เขามีความเชื่อมีของประทาน เขาจะมั่นใจในสิ่งที่พระเจ้าให้เขาทำ เขาจะเคลื่อนโดยฤทธิเดชพระวิญญาณบริสุทธิ์ เขาไม่ได้เคลื่อนแบบเนื้อหนัง เขาไม่ได้เคลื่อนด้วยสติปัญญาและความสามารถของมนุษย์ เขาทำสิ่งสารพัดมากยิ่งกว่าที่เราทูลขอหรือคิดได้ ตามฤทธิเดชที่ประกอบกิจอยู่ภายในตัวเขา อยู่ในตัวสาวกหรืออยู่ในผู้เชื่อที่เขายอมจำนนให้พระเจ้าใช้เขาเป็นภาชนะ ลงลึกไปกับพระวิญญาณเคลื่อนไปกับพระวิญญาณ เราจะไม่ได้นั่งดูยืนดูเพื่อรับพระพรเท่านั้น เราจะเคลื่อนไหลไปกับแม่น้ำของพระเจ้า ไหลไปที่ใดการหายโรค การอัศจรรย์ คนรับความรอด พระเจ้าพระวิญญาณจะทำการอัศจรรย์มากกว่าที่เราขอและคิดได้นะคะ เพราะฉะนั้นพระเยซูก็เลยสั่งสอนสาวกไปหาอาหารให้กับคนเหล่านั้น สาวกก็ทราบอยู่แล้วว่าแถวนั้นมันไม่มีอาหาร แต่พระเจ้าก็สั่งให้เขาหา วันนี้เราต้องค้นหาอาหารโดยความเชื่อ เราจะดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อนั่นเอง เราจะหาหรือเราจะทำอะไรก็ขอให้เราที่จะนะคะเปิดมิติฝ่ายวิญญาณ แล้วเราก็จะพบ ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับสาวกที่ถ่อมใจที่จะฟัง แล้วก็พระเจ้าตรัส เขาก็เลยทำตามทุกอย่าง แล้วคนที่มาฟังพระองค์ก็ต้องฟังสิ่งที่พระเจ้าสอนด้วย ไม่ใช่ฟังคำสอนแล้วเราก็ไม่เชื่อฟังไม่ปฏิบัติตามนะของประทานที่มีหรือว่าการอัศจรรย์ที่พระเจ้าจะให้มันจะไม่เกิดขึ้น ต้องกล้าเชื่อ ต้องกล้าฟัง ฉันก็ยังประทับใจเรื่องนี้ แล้วก็สาวกก็เลยไปดูว่าใครมีอะไร เขาก็เอาขนมปังห้าก้อนแล้วก็ปลาสองตัว นี่มีเท่านี้แหละพระองค์ ได้จากเด็กด้วยซ้ำไป แล้วพระองค์ก็ทรงอธิษฐาน หักแล้วก็ให้แก่สาวกเพื่อที่จะเอาไปเลี้ยงดูฝูงชน พระองค์ได้ใส่ฤทธิเดชในพวกเขาเพื่อไว้ใช้ในการอวยพรคนอื่น ใครที่กล้าเชื่อพระเจ้าก็จะกล้าที่จะให้ พระเจ้าจะใส่ฤทธิเดชให้กับเราในการที่เราจะไปอวยพรคนอื่น สิ่งที่เราได้รับรับฤทธิเดชนะคะ อาหารอาจจะเล็กน้อยแต่ฤทธิเดชมากไงคะ ความเชื่อมาก พระเจ้าก็เลยให้ฤทธิเดชทำงาน อวยพร อาหารที่มีเล็กน้อย มันก็จะเพิ่มขึ้นไม่หมดสักที ยิ่งแจกจ่ายยิ่งมั่งมี ยิ่งแจกจ่ายยิ่งมั่งคั่ง ฤทธิเดชของพระเจ้ายิ่งแจกจ่าย ยิ่งรุ่งเรือง ยิ่งมี ยิ่งไหล เราต้องคิดเกินที่เราทำได้เองเราต้องมีความเชื่อนั้นแหละ เราต้องเชื่อว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้กระทำกิจในเราถ้าเรากังวลเกี่ยวกับตัวเราเองเท่านั้นและทั้งหมดที่เราต้องการก็คือทำเพื่อตัวเองพอใจฤทธิเดชที่อยู่ภายในของเราเนี่ยฤทธิเดชของพระวิญญาณเนี่ย อาจจะไม่สามารถทำงานผ่านคุณได้ถ้าเราจำกัดแต่ถ้าเราใช้ความเชื่อเรากล้าที่จะใช้ฤทธิเดชพระเจ้าก็จะให้ความเชื่อของเรานั่นแหละได้เห็นฤทธิเดชของพระเจ้าที่พระเจ้าประทานให้กับเราสำหรับอาณาจักรของพระเจ้าสำหรับเราที่จะเป็นพระพรแก่ผู้คนมากมายรับมากก็เป็นพระพรมากมีของประทานเราก็ต้องใช้ให้มากๆมีอะไรเราก็อวยพรไปแบ่งปันไปแม้แต่เด็กมีขนมปังห้าก้อนขนมปังห้าก้อนและปลาสองตัวเขาก็กล้าจ่ายเขาก็กล้าให้เมื่อเขาให้คนอื่นก็ได้รับพระพรจากขนมปังจากปลาที่มีอยู่นั้นพระเจ้าก็อวยพรสิ่งที่เรามีนั่นแหละมากกว่าที่เราขอและคิดได้ให้เรามีความเชื่อเมื่อเราแจกจ่ายพระเจ้าจะให้เรามากกว่า พระเจ้าจะให้ผู้ที่ให้ด้วยพระเจ้าจะให้เราเป็นพระพรด้วย ไม่ต้องไปจำกัดความสามารถของพระเจ้าให้ด้วยความเชื่ออย่าไปขี้เหนียวให้เราเป็นคนที่จะปลดปล่อยช่องทางพระสิริและฤทธิเดชอย่าไปให้แล้วก็นึกเสียดายอย่าไปให้แล้วก็สงสารตัวเองอย่าไปให้แล้วก็ไม่ได้เต็มใจ ให้ด้วยความเชื่อให้เพราะว่าเรารักพระเจ้าให้เพราะว่าหัวใจของเราเป็นหัวใจที่กว้างขวางมีน้ำใจเหมือนพระเยซูคริสต์แล้วก็ไม่ต้องคิดว่าพระเจ้าจะเอาของเราไปหมดมันไม่ใช่กฎของพระเจ้ากฎของพระเจ้ายิ่งแจกจ่ายยิ่งมั่งคั่งกฎฝ่ายวิญญาณถ้ากฎของมนุษย์ก็จะแตกต่างจากนี้เราก็ทราบดี เพราะฉะนั้นขอให้เราที่จะมีความเชื่อว่าพระเจ้าทำมากกว่าที่เราขอและคิดได้พระเจ้าทราบแล้วว่าเราต้องการอะไร และพระเจ้าจะให้มากกว่าและพระเจ้าจะอวยพรเราอย่างอัศจรรย์ขอให้เราที่จะค้นพบทรัพย์สมบัติที่ยิ่งใหญ่กว่าที่พระเจ้าใส่ไว้ในเราเมื่อเรายื่นมือออกไปช่วยเหลือผู้คนช่วยคนมากมายพระเจ้าได้ใส่อะไรบางอย่างให้กับเราเพื่อเราจะสำแดงพระสิริของพระเจ้าฤทธิเดชของพระเจ้าอาณาจักรของพระเจ้าจะได้รับพระพรคนมากมายจะได้รับพระพรผ่านชีวิตของท่านที่ท่านถูกเรียกมาในฐานะธารน้ำแห่งพระพรของพระเจ้านั่นคือการนำเอาความสุขและการเติมเต็มที่แท้จริงคิดเกินกว่าที่เกินความคิดของเราเพราะว่าเรามีพระวิญญาณของพระเจ้ามีพระเจ้าสถิตอยู่กับเราจะส่งผลกระทบทั้งชีวิตของเรา และผู้คนมากมายจะรับพระพรข้าแต่พระบิดาข้าพระองค์ขอบคุณพระองค์ที่ทรงกระทำกิจในชีวิตของเราให้เราเป็นธารน้ำแห่งพระพรพระองค์จะทรงอวยพรผู้ที่มีใจกว้างขวางผู้ที่จ่ายราคาผู้ที่ทุ่มเทผู้ที่พึ่งพาฤทธิเดชผู้ที่ดำเนินชีวิตด้วยพระคำด้วยความเชื่อและไม่กักแต่ว่าเป็นคนที่อวยพรผู้คนและพระเจ้าจะอวยพรเราเราจะไม่เป็นคนตนีขี้เหนียวพระพรของพระเจ้าแต่เราจะเป็นผู้แจกจ่ายและพระเจ้าทรงสัญญาว่าพระองค์จะให้เรามากยิ่งกว่าเราขอและคิดได้ตามฤทธิเดชที่ประกอบกิจอยู่ภายในเราขอให้เป็นตามนี้เมื่อทุกคนที่กล้าจ่ายราคาเมื่อทุกคนที่กล้าลงทุนกับพระเจ้าเมื่อทุกคนที่กล้าใช้ของประทานเพื่อจะอวยพรคนอื่นกล้าวางมือรักษาโรคกล้าขับผีกล้าที่จะแจกจ่ายเราจะได้รับพระพรยัดสรรแน่นพูนล้นขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระเจ้านี่คือฤทธิเดชของพระเจ้าประกอบกิจกับคนที่เชื่อเราไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะยากจนเพื่อที่จะล้มเหลวแต่เราเกิดมาเพื่อที่จะประสบความสำเร็จแล้วก็พระเจ้าให้เราที่จะมีมากกว่าเราขอและคิดได้ขอบคุณพระเจ้าเมื่อเราแจกจ่ายเมื่อเราปลดปล่อยสิ่งที่ยอดเยี่ยมเราก็จะได้สิ่งที่ยอดเยี่ยมขอบคุณพระองค์อวยพรทุกท่านที่ได้ยินได้ฟังที่จะได้รับพระพรยัดสรรแน่นพูนล้นเมื่อเขาเชื่อและปฏิบัติตามข้าพระองค์อธิษฐานมอบซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ในพระราชนามพระเยซูคริสต์เอเมนพระเจ้าอวยพรนะคะ
เอเมน พระเจ้าอวยพรทุกท่านนะคะพระเจ้าเสริมกำลังผู้เผยทุกท่านค่ะ
เอ็นค่ะ จ้า
ค่ะ
เจ้าอวยพร สวัสดีผู้เผยนะคะเด้อสวัสดีผู้เผยค่ะกัน
ค่ะ
ในเจ้า
อาเมนอาเมน
ขอพระเจ้าอวยพร